สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพร้อมสาวสีครับมื้อนี้ โอ้ คือใส่เสื้อขาวผ่องแท้มื้อนี้ <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า บรรยากาศเขียวๆ นะครับ เขียวแบบครึ้มๆ แล้วพี่น้องมื้อนี้
ข้าวกำลังเขียว
ข้าวกำลังเขียวนะครับ ข้าวกำลังเขียวเพราะว่าถืกน้ำถืกฝน มา มื้อนี้ได้เมนูเส้นนะครับ เมนูซั่วข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้นกับผักกรอบ ผักบุ้ง ผักบักถั่วนำ หลายๆ อย่าง เบิ่งพี่น้อง เส้นข้าวปุ้น โอ้ อวดตัวขนาดมื้อนี้ แบบ
มีผักดองเสื่องไว้นำ
แม่น ผักดองใส่ นี่ผักดอง จั่งว่าสีเพิ่นคือจั่งเป็นแบบ โอ้ เป็นตาคักขนาด เอ้า จวดๆ มาพี่น้องมา แซ่บๆ กันกับบ่าวท้าวกับสาวสีครับพี่น้องมื้อนี้ เอ้า หมุนโลด
หมุนคำใหญ่บ่ได้
หมุนคำใหญ่โลดพุ้นน่ะ โอ้ย แนมเบิ่งก็คือจั่งเส้นมาม่าเนาะพี่น้องเนาะ สีออกเหลืองๆ
กับหมากถั่วคือเก่า กินกับหมากถั่ว
มาเด้อพี่น้องเด้อ บังทัศนวิสัยในการกิน เบิ่งผักบุ้งเป็นตาออนซอนขนาดพี่น้อง
จวดขนาด มื้อนี้บ่าวท้าวปรุงเด้อพี่น้อง
บ่สิว่าบ่าวท้าวทำลายสาวสีอีกเนาะพี่น้อง เนาะ
โอ้ย <laughs> จวดหลายกินคำใหญ่นำหมู่บ่ได้ดอก
ม้วนใส่โลด
ม้วนใส่โลด กินได้
เจ้าบ่กินบ่ผักบุ้ง
มันค่ำ ว่าสิไปเก็บผักกระถิน ว่าสิไปเก็บหมากกระถินนี่หมู่อะ
ค่ำเนี่ยพี่น้อง หม่องที่ไปเก็บมากินกับไอ้หอยนางรมเนาะ เข้มทุกคำอีหลี กินผักใบเขียว กินผักใบเขียวมันดีต่อกระเพาะลำไส้เพิ่นว่า <laughs> แม่นอยู่บ่พี่น้อง
ข้อยก็กินคือกันผักใบเขียว
ผักอิหยัง
ผักกระถิน
บ่ สาวสีเพิ่นว่าอยากกินข้าวปุ้นว่า
เจ้าของอยากก็อ้างแต่ว่าหมู่อยาก
โลหนึ่ง บ่หลายครับมื้อนี้ นี่แหละ
เผ็ด
ซ่อนๆ พี่น้อง
ยอดมันใหญ่
เผ็ดบ่เด้อ
เผ็ด สิได้ให้พี่น้องเบิ่งแล้ว
เอาอีกแล้ว ให้หมากถั่วก่อน เบิ่งสาวสีแล้วเผ็ด หมุนบ่ได้ล่ะ หมุนบ่ได้ โอ้ย เบิ่ง บ่เผ็ดจั่งใดเนาะ เบิ่งสีพี่น้องเอ้ย
บักพริกป่นก็ใส่ บักพริกแห้งก็ตำใส่อีก
ดมครับ ภารกิจตัดหญ้าแล้ว หาแนวกินเท่านั้นตั๊วเนาะพี่น้อง ตัดหญ้าอยู่สวนยามค่ำ
โอ้
เนี่ย
เผ็ด
กินผักหลายๆ จั่งสิบ่เผ็ด เอาเบิ่งเผ็ด ทุกอย่างมันว่า นั่นๆๆๆ เผ็ดๆ เนาะ
เผ็ด
กินน้ำ กินน้ำ
กินน้ำ
กินหลายบ่ล่ะ เบาๆ เบาๆ
เบาๆ แน่เลย
อย่าหูหาเสียงดังหลาย
<laughs> รู้สึกจั่งใด๋เฮาก็แสดงออกมาตั๊วเนาะ ตอนนี้ข้อยซังเจ้าเด้อนะ
ซังอีหยัง
ซังเจ้าแฮงๆ เลย
เผ็ดก็ไปกินน้ำหั่นตั่ว
มันหยุดบ่ได้เด้พี่น้อง มันเผ็ดแต่มันก็แซ่บ พอเซากินแล้วมันก็เผ็ด ลมออกหู ลมออกหูวีวี <laughs> เกือบเว้าผิดเด้ว่าหั่น ลมออกหูวีวีเลย
ถ้าเจ้ากินผักหลายๆ เจ้าสิบ่เผ็ดเลย
ข้อยก็กินอยู่ตั่วผัก
กินหลายๆ พี่น้อง สุดท้ายมันเหลือแต่พริกเด้ ก็มันนะ
เช็ดน้ำตาก่อน เอาเลยเจ้า
น้ำเด้อล่ะ คันเผ็ดก็ได้ <laughs> เผ็ดบ่กินน้ำเนาะ
โอ้ย หูจนอื้อ
เผ็ดจนหูอื้อจักหน่อย บ่จักหน่อยอะ หลายเติบ
ปากจนแดง <laughs> ปากโป่
เพิ่นว่ากินเผ็ดมันจั่งแล่นหัน
เป็นหยัง แล่นฟ้าวไปกินน้ำ
สิแล่นไปไสล่ะ แล่นไปกินน้ำ หาของก่อนเด้อ กินน้ำฮะ
ไวๆ เด้อ ข้อยแล่นหนีปลาเด้อ ข้อยแล่นก่อนเด้
เซา เซา อย่าไห้ เผ็ดบ่ติ
ข้อยซังเจ้าแฮงๆ จนได้เป่าปากโพๆ เลยพี่น้องเอ้ย
ผักดองมันแซ่บนะ
ข้อยกินหลายบ่ได้ผักดอง พิษกระเพาะ กินพอให้มันฮู้รสฮู้ชาติพี่น้อง
นี่คือ
เอาไปหยัง เช็ดน้ำตาบ่
สาวสีเพิ่นจนเซาเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังเผ็ดอยู่ ยังเผ็ดอยู่ ซดแม่ให้มันเบิด เป็นหยังเผ็ด เผ็ดบ่
เผ็ดแข้ว เผ็ดก็กินน้ำ กินน้ำแล้วมันก็เซาเผ็ดเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ บรรยากาศค่ำเข้าค่ำเข้าแล้ว ตอนนี้มันแจ้งเพราะว่าหยัง
เปิดไฟ
บ่าวท้าวเปิดไฟนะครับ ส่องไฟเอา หั้นตั๊วเนาะ คันมันมืดก็ไต้ไฟนะครับ คันมันแจ้งก็หรี่ไฟ บ่เปิดเนาะพี่น้อง เอา บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ พาพี่พาน้องมา หุมฮาหุมฮานะครับ เผ็ดจนปากแดง เบิ่งสาวสีจนไห้ บ่าวท้าวก็สิไห้อยู่เดี๋ยวนี้ ไห้นำสาวสีแล้ว <laughs> สาวสีซังบ่าวท้าวแล้วบัดนี้
เอา บ
รรยากาศเขียวๆ นะครับ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องนะครับ เอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ บ่ว่าสิพี่น้องสิไป อยู่ทางใดก็แล้วแต่นะครับ คนอีสานบ้านเฮานะครับ พอได้ยินเสียงกบเสียงเขียดนะครับ พอเห็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ แดดร่มลมตกแน่ บรรยากาศ คือบรรยากาศเก่าๆ นะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิคิดฮอดบ้านนะครับ หวนคิดแหละนะครับ คิดฮอดบ้าน ไปอยู่ต่างแดน ไปอยู่ไกล อยู่ทางใดก็แล้วแต่ เพิ่นสิบอกว่า โอ้ย คิดฮอดบ้านเด้ ว่าซั่นนะครับ ยิ่งคนที่ไปอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศต่างประเทศอาจสิบ่คือกันกับทางประเทศไทยเฮา หรือว่าทางอีสานบ้านเฮานะครับ ยิ่งช่วงเนาะ ยามไข่มดแดงแน่ หมกฮวก อูฮวก หาปลา ต้มปลาปลาลงลี
เดี๋ยวนี้ ยามเห็ด
ช่วงนี้เห็ดเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดละโงก
กำลังออก
นะครับ เห็ดละโงกกำลังออก เห็ดละโงกกับเห็ดปวกนะครับ เดี๋ยวบ่าวท้าวสิเอามาแกงสู่พี่สู่น้องกินอยู่นะครับ กินสู่พี่สู่น้องเบิ่งแหม <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ